มาชมบรรยากาศบนบ้านดีกว่านะคะ มาดูต้นนะคะ นี่ใบตั้งโอนะคะ ใบใหญ่ไหมคะ อยู่ในกระถางนี่แหละค่ะ นี่เรามาชมบรรยากาศข้างบนดีกว่านะคะ มาชมต้นไม้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ใบใหญ่นะคะ ใหญ่มากเลยจ้ะ ต้นนี้นะ นั่นก็ต้นไม้นะคะ จะเป็นดอกไม้อยู่บนบ้าน ใบเขาจะขึ้นใหญ่มากเลยจ้ะต้นนี้ นี่นะคะ ข้างในเขานะคะ อืม ขึ้นใบใหญ่จ้ะ อันนี้ข้างล่างมันจะแห้งนะคะ ใบนะคะ จะแห้ง อันนี้เราก็มาดูต้นไม้นะคะ จะปลูกบอนสีไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะเนี่ย ตายแล้ว นี่อะไรเนาะ เดี๋ยวก่อนดูด้วยนี่ นี่เขาเรียกว่าอะไรจ๊ะเนี่ย อืม นี่นี่นี่ นี่นะคะ หายไปแล้ว นี่นี่ไม่ไม่ไม่หายไม่หาย นี่มันอะไรเนาะเดี๋ยวก่อน นี่นะคะ ถ้ามองไปเล็กๆอาจจะเห็นเลย เดี๋ยวก่อนเราพิจารณา คล้ายเป็นแมงมุม นี่นะคะ เป็นอะไรสักอย่าง เป็นที่แมลงมั้ง นะคะเกาะตามใบนะคะ ใบตั้งโอก็ขึ้นใบใหญ่นะคะ เพราะว่าเด็ดไปมั่งแล้วนะคะ ไอ้ตอนนี้เขาขึ้นมาเขาขึ้นแบบว่าถ้าเขา ไม่มีใครตัดเขาก็ใบเขาก็จะใหญ่แบบนี้แหละค่ะ ใบใหญ่นี่มันข้างบนนี้เนี่ยจะอากาศไม่ร้อน ใบสะระแหน่นี่เหลือแค่นี้เพราะเราเด็ดไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้เขาขึ้นมาใหม่ นะคะขึ้นมาใหม่ นกเสียงนกร้องจิ๊บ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 นะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะ มาพักผ่อนข้างบนคลายเครียดนะคะกับเสียงนก นะคะ ได้ยินไหมคะ ต้นไทรตัดเป็นรูปแบบนี้แล้วนะคะ ไปตัดใหม่นะคะเขายาวแล้วก็ตัดใหม่นะคะ ไม่กี่วันนี้ก็ไปตัดมา นี่ ต้นตะไคร้ก็ไปตัด ใบออกนะคะ นี่ค่ะ พามาชม ต้นไม้ขึ้น อยู่บนบ้านจ้า มาวันนี้ก็ขึ้นมา มันร้อนนะคะ ข้างล่างมันร้อนก็เลยขึ้นมาข้างบน อันนี้ก็มีกอตะไคร้อีกนะคะ แต่เรายังไม่ได้ทำเดี๋ยวว่าจะตกแต่งเขาใหม่นะ นู่นนะคะ แม่กวนอิมนะคะ ก็ขึ้นยาวยังไม่ตัดเลยต้องตัด เขา เขาขึ้นสูงนะคะ ถึงบนบ้านเลยนะจ๊ะ นี่คือบนบ้านนะคะ ก็มาชมต้นไม้มาฟังเสียงนกร้องนะจิ๊บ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 นะคะ อ่า ก็เป็นมาฟังอะไรที่เราผ่อนคลายนะคะ ในตัวของเราเองเนาะ ที่จะไม่ให้ ไม่ให้เครียดนะคะ วันหนึ่งก็มีเวลาก็ไปคอมเมนต์ให้เพื่อนนะคะ ทำไมถึงดูคอมเมนต์นานนะคะ ดูนานนะคะกว่าจะหมดนะคะ แต่ละคนนะคะ เราก็นั่งดูนะคะ แต่ละคลิปวันหนึ่งได้ไม่เท่าไหร่เพราะนั่ง นั่งดูคลิปนะคะ เพราะเราไม่อยากดูให้มันเร็วนะคะ ให้เขาให้ต้องให้เลทเลทยาวๆไปนะคะ ยาวไปสักเอา ถ้าไม่ถึงสิบนาทีก็ต้องให้หกเจ็ดนาทีนะคะกำลังดีแล้วนะคะ นี่นะคะ ถ้าชั่วโมงหนึ่งเราก็ต้องลดแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูของคนอื่นไม่ ไม่ได้อีกนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เราก็มีเครื่องนึงนะคะ มันก็จะร้อน ถ้าดูนานๆมันร้อนนะคะ ก็เลยใช้คอมเลยค่ะ คอม ก็เอาเวลาว่างก็มานั่งนะคะ เดินไปเดินมานะคะ เปิดเอาไว้ก็สิบนาทีเอง เข้ามาดูนะคะ ก็เปิดเอาไว้ บางคนเปิดแล้วเปิดอีกซ้ำแล้วลืมนะคะ ลืม ดูหลายรอบ <laughs> อันนี้ใบโหระพานะคะ ตรงนี้จะขึ้นงามนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิป คลิปคลายเครียดนะคะ คลิปบรรยากาศนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุขมากๆนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ